เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนเช่นเคยนะผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟังนะครับ Inazuma Eleven 3 part ที่ 11.2 นะครับผมทำไมผมมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องเสริมอ่ะมันต้องมีเธอคนนี้ด้วยนะครับก็คือโทโกะนะครับผมสุ่มมาผมได้เฉยเลย <laughs> เลยตามมาตรงนี้เลยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะได้เลยอ่ะโอ้โหได้แบบฟุกมากเลยอ่ะ โอเค เพราะว่าจำได้ว่ามีเธอเข้าทีมด้วยนะครับในอนิเมะนะครับเอาเข้าทีมเลยครับ เย้ <laughs> ได้แบบงงๆอ่ะ ถึงก็ได้เลย เดี๋ยวต้องตัดมาก่อนนะครับ เย้ <laughs> ได้โทโกะเข้าทีมนะครับผม นอกรอบมา <laughs> อ๋อเดี๋ยวก็กล้าหมดเลย <laughs> ผมไปทำนอกรอบมานะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องนอกรอบอีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวขอเซฟตรงนี้ก่อนนะครับกันพลาดนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปนอกรอบก่อนนะครับผม อ่ะโอเคครับผม ทำเรียบร้อยทำนอกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผม นี่คือทีมที่ผมทำเหมือนอนิเมะเลยนะครับมาดูกันเลยครับดูภาพตามได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ เอนโดนะครับผมอยู่ประตูนะครับ กองหลัง4คนนะกองกลาง3คนแล้วก็กองหน้าอีก3คนนะครับ4-3-3นะครับผมมีที่กระต่ายตรงนี้นะครับ ฟูบุคิอยู่ทางนี้ ยกเว้นโทโกะเบอร์เดียวอ่ะที่ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้นะเพราะว่าเบอร์เธอ108นะครับ <laughs> ผมไม่มีเบอร์ให้เธอผมเอาใส่เบอร์7แล้วกันนะแหมเพราะว่า อันเนี้ยเปลี่ยนสูงสุดอ่ะเบอร์แค่20นะครับรู้สึกกับเบอร์แค่20เอง จำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวแก้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูเลย โทโกะแก้ไม่ได้นะครับรู้สึกอ่ะเนี่ยโทโกะ มันแก้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูกด command ตรงนี้ number เนี่ย มาสุดได้เบอร์20ครับ <laughs> เบอร์108ไม่มีครับใส่เบอร์7ให้เธอแล้วกันนะครับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับให้ดูอีกทีนะครับนี่ บอกอีกครั้งนะเอนโดกิจิคาตะนะครับฟูบุคินะครับ คาเบม่านะครับแล้วก็โคงเร่ตรงนี้ คาเซมารุครับกองกลางนะครับ กลางรับกึ่งลุกอันนี้กลางลุกเลยครับ กลางลุกแน่นอนครับอันนี้ฟิดิโอนะครับนี่ผมได้มา โทโกะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้ นี่จะเป็นกลางรับแน่นอนนี่กองหน้าครับผมเอ็กก้าครับผมบาจินัสนะครับ ฮิโรโตะแล้วก็ซาเมโอกะครับผม ผมจะไม่ใช้ตัวสำรองเลยนะครับผม เด็ดขาดเลยไม่มีใครสักคนเลยครับผมไม่จะไม่รบกวนเลยนะครับแมตช์นี้ มา สู้กับไอเทมที่มีไอเทมเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมลืม เหลือ3 what the hell โอเคไม่เป็นไร เอาละลุยทั้งอย่างนี้แหละ แก้ตัวครับผมมา <laughs> ขอแก้ตัวเลย แก้ตัวเอาสุดขนาดนี้แล้วเนี่ยเอามาดิ ถ้าแพ้ก็ เลิกเลยนะครับ <laughs> ไม่เอาแล้ว ลุย มันไม่ลด TP ก็ตรงนี้แหละปัญหา ไปเอ็กก้าเอาเอ็กก้ามานี่ ไอ้ ต้องเร็วครับต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็ว เอ้ยโถเอ้ย โดนจนได้อะ เนี่ย TP ไม่ลดเลยเห็นปะโกงขนาดไหนอะ ไอ้วิดีโอได้เว้ยเฮ้ย โถลำหน้า เอ้ยกำลังมันเลยเลเวลค่อยสูสีหน่อยอย่างนี้ เสียบเลยน่าจะเสียบไม่ได้มั้ง อุ้ยได้ครับเยอะ ฟาวอีกโอ้โหไม่ตั้งใจเลยนี่หว่าให้เสียบเนี่ย อุ้ย ได้อยู่ ไอ้ดิ ต้องยิงท่านี้เท่านั้นละเดี๋ยวนะ เวหาฟ้าพิภพ นี่แหละท่านี้แหละสุดยอดที่สุดแล้ว เวหาฟ้าพิภพนี่ต้องเจอลูกนี้นี่ มันจะรับได้หรือเปล่าเนี่ยลองดูดิ นี่แหละ yes 1-0แล้วจ้านี่สะใจ โอ้โหเป็นไงเล่า เดี๋ยวให้เอ็กก้ายิงมั่งดีกว่าวะ เอ็กก้ายิงระยะไกลได้นะครับอย่าลืม เฮ้ยแท็กติกว่ะแท็กติก แอสโซลูทไนท์ดีกว่าได้เปล่าวะ เอ้ยได้ <laughs> เอ็กก้านำเองเลยครับเอานำทีมเองเลยโอ้สุดยอดยอด ต้องงี้ซิ เอ้ยไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้โหไม่มีใครเอ็กก้าวิ่งไม่ทันว่ะ tower ได้ไหม โอ้ได้ครับโอ้สุดยอดเลย อ๋อคอสายฟ้าจัดไป นี่ ไอ้ก้าไปเลย มาอำนาจอีกแล้ว <laughs> กูขี้โกงยังวะ โคตรโกงเลยอะ เฮียโตะได้โอเค ค่อยสูสีทัดเทียมกันหน่อยแหม อุ้ยโอ้โหไม่ได้มั้งเนี่ยโอ้ได้ว่ะ นี่งงอะสิไม่มีท่ากันใช่ไหมล่ะ เรามีท่าบุกครับนี่ ส่งให้คาเซมารู้เลย เจอเทพยุคเริงระบำหน่อยเป็นไงนี่ได้ด้วย ค่อยสูสีหน่อยไปแต่ไอ้คราวที่แล้วนี่ คนละเรื่องคนละราวเลย ไอ้ก้า นี่ต้องเจอท่านี้ พาราดีสไตร์ คูณ2 เสกศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วพุ่งเข้าไปดี 2-0 yes <laughs> โอ้เอาเอ็ดก้าเข้าทีมสุดยอดเลย มาต้องงี้สิแหมค่อยสมเป็นหน่อยครับผม แหมดีมทีมจริงเลยสุดยอด <laughs> สุดยอดไปเลยครับแหม เฮ้ยผมไม่ใช้ <coughs> โอ้ยแอนเจิลบอลวะบอลผู้สวรรค์วะ อันน่ะ ให้มันใช้ไป มันใช้มีมันหมดด้วยอ่ะขี้โกงแม่งตรงนี้แหละ โคตรโกงเลย เฮ้ยเราว่าแย่ว่ะ เอ้ย กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยโอ้โหกันไม่ทันเสร็จแน่เลยโอ้โหมันลงท่านี้นะ ต้องท่านี้เท่านั้นละรับมันนี่ไงเจ้าแห่งท่านี้ครับผม ลูกเตะสวรรค์บัญชาเทวโลกมาแล้ว <laughs> ดูซิจะกันได้ไหมนี่ ประการเทวะลองดูซิ ครับได้โอ้โห <laughs> กันได้ว่ะ เทพเลยโอ้ยครึ่งแรกครับ โอ้สุดยอดไปเลย พอเขาไม่พลังไม่หมดนะครับ TP ไม่หมดเนาะเป็นพลังหนึ่งเทพนะครับ เทพยังไงอ่ะไม่สนใจเว้ย ผมเพิ่มพลังให้ดีกว่าว่ะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเคไม่เป็นไรครับ ลุย แมตช์นี้แมตช์เดียวนะผมเดี๋ยวแมตช์หน้าจะไปถ้าชนะนี่ผมจะไปนรกเลย Absolute Night ได้อยู่ครับAbsolute Night นี่เยอะ เอ้ยไม่มีใครเลยว่ะ เกอร์เลยเอ็ดก้าตามไม่ทันครับโถ่เอ้ย โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย เอ้ยโทโกะดีเลยไม่เป็นไรครับเรามีโคงเล่อยู่ โคเล่ต้องเจอท่านี้โอ้โหฮาเวดเหรอฮาเวดแรงไปเอานี่ดีกว่ากองล้อวายุดีกว่าโอ้โถแพ้ครับ ต้องคูณ2ต้องคูณ3เท่านั้นมั้งเนี่ย จะเอามันอยู่เนี่ย โอ้โคเล่เอาไม่อยู่เลยอะ ไปแล้วจ้าโอ้แท็กติกแล้วเหรอ ยังไม่เข็ดใช่ไหมต้องเจอนี่มั้ง ต้องเจอแมงช้างแอนดิสดิ ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่มีทางเลยครับผม แมลงช่างมาตะนี่กระแทกเข้าไปครับ ซึ้งเลยทีนี้ แต่คงไม่ได้ลูกนะตอนนี้คงไม่ได้ลูกอยู่ โอ้โห เอาได้ครับผม <laughs> พุ่งชนสายฟ้าแล้วตั้งชื่อท่าเองครับอันนี้ อีกแล้ว โอ้โถ อุ้ย Go to Heaven อันนี้ท่านี้ใช่เลย โทโกะครับผม หอคอยสายฟ้าโอ้โหหอคอยสายฟ้าได้ทนทานมาก นี่ ได้เลยจัดไป เอาไม่ได้ครับโอ้โถมันอยู่นอกวงโคจรนะ โถเอ้ย จะยิงซะหน่อยนะเนี่ย โทโกะโทโกะเสร็จอีกครับ <laughs> โอ้แต่ไม่ได้ว่ารอบนี้อันนี้ status น่าจะเก่งกว่าครับ เก่งกว่าโทโกะอีก โอ้ยนี่โกมากเลย Invisible เนี่ย ท่าล่องหนเนี่ย เสร็จดิผู้ผามหาการเนี่ยนะน้องนี่เจอเข้าไป นี่ผู้ผามหาการนะผมได้ตามเลเวลครับอันนี้ ไป เตะแรงๆครับอันนี้ โอ้โถ จะส่งอยู่แล้วแท้ๆโดนเสียบเลยอะ ไม่ฟาวด้วยโอ้ ฟิโอไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยว่ะโดนอีกแล้ว โอ้ครึ่งหลังไม่ได้สักลูกเลยว่ะ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมันเฮ้ยกันหน่อย นี่เทพีม้าขาวผมโอ้โหรอดตายเลยอ่ะ นี่แน่เทพีม้าขาวผม รอดโอเค ไปฟิโอ โอ้อีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ สายฟ้าฟาดดีกว่า ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> เอาเรานี่ต้องให้ฟิดีโอยิงแล้วล่ะ ฟิดีโอต้องฟิดีโอ ส่งให้ฟิดีโอ ขอหน่อยเถอะ ท่านี้แล้วกัน โอดีนซอส คูณ2นี่แน่ โอ้รับได้โถเอ้ยท่ายิงอ่อนมากเลยอะ สู้ท่าไอ้ก้าเก่งกว่าอีกอะ ไอ้ก้าเจ๋งกว่าเยอะเลย โถจะให้พีโอโชว์ฟอร์มนั่นเลยปรากฏว่ารับได้เฉยเลย โถเอ้ย ไอ้ก้าเก่งกว่าอีกอะ โอ้ครึ่งหลังทำอะไรไม่ได้เลยอะ แกร่งเกินอะ หมดเวลาครับผม 2-0 เย่ แก้ตัวสำเร็จครับผมโอ้สุดยอดจริงเลยทีมในฝันเลยนะวันนี้ เลเวลไม่มีผลนะครับโอเคโอ้ได้รองเท้าโถได้รองเท้าอีก ว่าไงอะทีเนี้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย เราเทพแท้ๆนะทำไมแพ้มนุษย์ได้อะเนี่ย เอาอึ้งเลยสิพวกแก เฮ้ยฟังฉันนะผมไม่รู้ชื่ออะไรนะในอนิเมะผมเรียกว่าเซนตัสแล้วกัน ฟังฉันนะเซนตัสเขาเป็นมนุษย์นะที่มี อ๋อเขาช่วยมึงเกาะนี้อย่างนั้นเหรอ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ เขาคงรักฟุตบอลมากรักเกมนี้มากเลยใช่แล้วเขาสอนพวกเราไงล่ะ โอเคครับผมประมาณนี้ แต่ก็เป็นคนดีนะฟังนะเซนตัส นายคือเทวดาที่ เล่นฟุตบอลได้ที่เก่งที่สุดอ๋อประมาณนี้นะครับผม Being Angel ฉันชอบมากเลยเราอยากเล่นกันอีกครั้งนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ต่อไปก็เจอกันในเจ้ายิแคมป์แล้วกันคราวหน้าเอาไหม กลับไปที่พวกเรากันดีกว่า ไป safeguard ไป เราจะพร้อมอยู่เสมอไม่ว่าไงก็แล้วแต่ Celestial Guard อ๋อมาจากทางตะวันตกของ Celestial Guardian อ๋อนี่พูดถึงทางตะวันตกครับผม นี่ไง มันจะมีพวก demon อยู่นะครับผมนี่ไงอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยบอกเรื่องราวนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตีวายจัดเมนต์อ๋ออย่างนี้เอง โอเคหายไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับโอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเฮ้ยจริงๆอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวผมถ้าสู้กับพวกไอ้พวก Heaven ไอ้พวก ไอ้ สวรรค์นรกเสร็จนี้มันพวกมันจะรวมทีมก็เจอเป็นครั้งที่3อีกอะโอ้โห เอาละโอเคครับผม เดี๋ยว part หน้าค่อยไปค่อยไปอีกทางนึงก็คือทางไปทางนรกนะครับผม Hell นะครับผมเมื่อกี้ Heaven ใช่ไหม part หน้าผมจะไป ทาง Hell นรกมากนะครับผม จะเป็นยังไงนะติดตามได้เลยครับที่ช่องมุ้ยโอโซนนะครับผม เอาละผมมุ้ยโอโซนจบเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ครับกับเก๊กกับเราสู่ฟังครับผม Inazuma Eleven 3ภาคพิเศษครับผมบายผมสวยครับเจอไหมครับผม